ดีค่ะวันนี้กินหมูค่ะ
เอาสัก15 นาทีพอนะ
อ่า <laughs>
รีบโอเค
โอ้ย15 นาทีเลยมันต้องตรงจบเลย
ใส่จนจบ
กินด้วยกันค่ะ
โอเคเลิกอิ่มแล้วครับเลิกเลย
<laughs> กินหมูค่ะวันนี้
ปลาหมึกก็มีนะครับแต่ยังไม่ได้ออกมา
<laughs> กินวันละอย่างใช่ไหม
กินก่อนวันละอย่าง
กุ้งก็มี
วันนี้กิน
กุ้งอยู่ที่แม่โค
สามชั้นล้วนๆสามชั้นอย่างเดียว อยากสามชั้นเอ๊ะได้ใส่โหระพาป่ะเนี่ย
ไม่ใส่
ว่าแล้วรสชาติมันแปลกๆ ไปกินข้างนอกไม่ได้ค่ะโรค <laughs> โรคเยอะ
หลับ
กลัวจะติดโรค กินในบ้านนี้แหละ ดูแลสุขภาพกันนะทุกคน สงสารลูกว่ามันไม่ตื่นลงมาเลย
ไม่ทั้งวันไม่หลับ
ทั้งวันไม่หลับ
ยอม
ให้มันแห้งๆเลย ยังไม่แห้งพอ นิดนึง เนี่ยขึ้นทางข้างนี้ ผักอร่อยกว่า ใช่ไหม
ผักอร่อยกว่าหมู
คอนเต็ม สามชั้น แบบนี้มันต้องลวกอ่ะ
ฮะ
มันต้องลวกอ่ะ
ลวกแล้ว ใส่รสดีอีกว่ะ
ใส่อีกหน่อย
ฮะ
ใส่อีกหน่อยนึงนี่ค่ะสามชั้น ใช้มือ <laughs>
วันผัก ตรงนี้ เรื่องของเรา ออกมาเยอะขนาดนี้กูจะตอบได้ยังไง มันงอกงอมือ ยื้อนะ ตัว ตัว
นี่ค่ะ จะหมดแล้วกินกันสามคน สามชั้นย่างกรอบๆ กรอบเลย คอน
มีพัดลมนี่
รอไฟก่อน ไหม้หมดละ
ลืมไหม
นี่เอาละ น้ำจิ้มใส่วาซาบิด้วยค่ะ
ဢေႃႈၶႃႈ သင်ၶႃႈ တီႈၶိုၼ်းၵႂႃႇၵေႃႈ ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈၵူၼ်းႁႄႉ ၵေႃႈၶဝ်ႈမႃးတီႈၶိုၼ်းၼႆႉ တွၼ်ႈၶိုၼ်းမႃး ဢဝ်ၵေႃႈမႃးၶိုၼ်းၵေႃႈမႃးၼႃႇ ၵေႃႈမႃးၶိုၼ်းၼေႃႈ သူၼ်းမၼ်းတေပႆတူၺ်း တေၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈၼႆ တေၵေႃႈ ၶႃႈၵၼ်လႆႈယူႇၵေႃႈ။ ၾႅၼ်းဢလိတ်ႉ
เห็ดเข็ม
ดีกว่า ถ่ายทอดสดดีกว่า ใครอยู่แล้ว เดี๋ยวไปถ่ายใหม่
เผ็ด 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 ทำไม
ใส่หมูอะ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းလီယိၼ်းၸူမ်းတီႈၶႃႈ တီႈလႆႈႁူႉၸၵ်းပီႈၼွင်ႉ ယူႇတၢင်းမိူင်းၶႄႇၵူၼ်းၶႃႈၼႃႈ။
สามชั้น ซื้อมาจากแมคโคร
ႁႅင်းၸူမ်းယဝ်ႉ။
เดี๋ยวนี้แมคโครของยังเหลือเยอะนะคะ ใครจะไปก็ไปได้ แต่มาม่ากึ่งสำเร็จรูปกับไข่ไม่มีแล้วนะคะ หมดสต็อกเลยค่ะ นี่ แล้วก็จะใส่เห็ดเข็มลงไป ใส่ไป ผักค่ะ ผักชีไม่เอา ไม่กิน ผักบุ้ง นี่ต้องใส่เป็นใบนะคะ ถึงจะอร่อย ผักนิดหน่อยยาวเกิน ลงเป็นใบเลยค่ะ ลงเป็นต้นๆเลย นี่ก็ต้นโอ กุนช่ายค่ะ โหระพา โหระพาลงไป เพิ่มผักบุ้งไปอีกนิด กินด้วยกันนะคะทุกๆคน คลิปอาจจะยาวไปนิดนึง อดทนอยู่เป็นเพื่อนกันจนจบนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ทุกๆคนที่ให้กำลังใจมาตลอด กำลังใจเล็กๆน้อยๆ เป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันเป็นนานๆ ให้กำลังใจกันและกันนะคะ ดูหน้าที่มัน <laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปค่ะ สดร้อนๆ ร้อน อากาศก็ร้อน กินของร้อนอีก ไป กวาดมาจากตรงนั้นนะ เจอผักชี เอาไหมเนี่ย
ตับอ่ะ ตับไม่เอา
ไม่ใช่ตับ หัวใจ นี่ค่ะ วันนี้กินแบบสามชั้น อยากสามชั้น ไปแมคโครมาค่ะ ไปแมคโครมา คนเยอะมาก เขาซื้อของตุนไว้กันค่ะ มันไม่เหลือ
ไข่ไม่ได้มาเลย ไข่หมดค่ะ แล้วมีกึ่งสำเร็จรูปก็หมดค่ะ วันนี้ของไปไม่นานนะคะ ก็จะจบคลิปก่อนที่จะกินอิ่มนะคะ เพราะว่าถ้าถ่ายจนจบมันจะยาวจัด ก็กินด้วยกันค่ะ แล้วก็จะกินต่อ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ